สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro อีกแล้วครับ วันนี้นะครับโหงานหนักมากๆ ก็คือส่งมอบรถ 3 คันนะครับ ไปส่งข้างนอก 2 ส่งโชว์รูม 1 นะครับ นี่คือคันแรกนะครับที่จะส่งที่โชว์รูมก็คือ XpanderCross นะครับ สีดำ ราคา 919,000 บาทนะครับ อันนี้จัดส่วนลดพิเศษนะ พร้อมเซอร์วิสแพคเกจ 5 ปีดูแลดีถึงใจนะครับ ซึ่งเราจะฟรีค่า เวลามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่โชว์รูมนะครับที่ศูนย์บริการนะ อันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับโอ้ฟรียาว 5 ปี100,000 กิโลกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันเลยหล่อๆสีดำคันนี้นะครับ ลูกค้าภายนอกไม่ได้อยากติดอะไรมากนะครับ แต่สั่งเพิ่มภายใน ก็คือติด กล้อง 360 องศา พร้อมจอหน้านะครับ และจอหลังคา นี่สายบันเทิงนะสายบันเทิง <laughs> ตัวนี้ ฮะ เห็นไหมนี่มีจอข้างหลังอ่ะนี่ข้างบนมีแอร์ด้วยนะครับ ให้ความเย็นแบบสบายอ่ะนั่งดูทีวีเปิดแอร์เย็นๆได้เลยนะครับสำหรับจอหน้า เดี๋ยวเราพาไปดูกันนิดนึง นะครับ จอหน้าที่เราติดตั้งนะครับ นี่เป็นจอ Android ตัวนี้นะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับนี่สตาร์ทแล้ว ก็จะมีภาพขึ้นมาแบบนี้เราสามารถเปิดนะครับ นี่เห็นไหม กล้อง310องศาขึ้นมาได้เลยนะครับ อ๋อนี่หมุนหมุนเลย ไม่มึนหัวนะครับ <laughs> โหเท่มากนี่ นะเราก็กด 3D ตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ แล้วก็หมุนเอา นี่เท่มากๆนะครับ โปรดีๆแบบนี้นะครับ บอกเลยนะครับที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ เดี๋ยวยังไง ผมไปเตรียมรถรอส่งก่อนนะครับสีดำเหนื่อยนิดนึงต้องชอยเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ <laughs>